โห ธัมโมสังโฆเหเตอะ มันหยังมางามแท้งามว่า พอกับบรรยากาศตอนเช้าเนี่ย พระอาทิตย์กำลังขึ้นเนี่ยครับท่านผู้ชม เหมาะขนาดเลยนะครับ อากาศนี่นะ เย็นดีขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม สบายอกสบายใจขนาดลู่
ดื่มกาแฟตอนเช้าครับท่านผู้ชม ต้มน้ำร้อน น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกินกาแฟก่อนเนอะ นี่ <laughs> กับวิวธรรมชาติที่สวยงามๆนะครับ โอ้โห <laughs> เดือดแล้วเดือดแล้ว ช้อนฮะ ช้อนเอาช้อนอันนี้คนเอา เนี่ย เรียบร้อย กาแฟของบอแจ็คนะครับ อืม กับบรรยากาศดื่มด่ำ นี่ครับ อันนี้ก็ถนนนะครับ เมื่อคืนบ่าวแจ็คมาทางนี้นะครับ ขึ้นมาทางนี้ มาจากอ่าจังหวัดน่านนะครับ ขึ้นมาครับ นู่น และปีที่แล้วบ่าวแจ็คมาทางนู่นนะครับ มาจากพัทยามาทางนี้ นะครับ อากาศนี่นะเย็นขนาด ดูดิ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดูดิ เนี่ย <laughs> เหมาะก่อน มุมนี้ตอนแรกตรงเนี้ยบ่าวแจ็คกะว่าจะพักตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นมาคนเดียวแล้ววันธรรมดาเนาะ ก็บ่กล้าพักคนเดียวกลัว อืม แต่มาแต่มาครั้งนี้นะบ่าวแจ๊คก็ มีเพื่อนด้วยก็เลยได้ นอนที่นี่ครับ ชื่อ ลุงตอนทะเลหมอกนะครับ เวลาเราจะมาพักนะมาถึงที่นี่ปุ๊บนะเราโทรบอกเจ้าของเขาตามเบอร์ โทรศัพท์นี่เลยครับ เนี่ย เป็นสัดเป็นส่วนดีครับ นู่นยาวถึงนู่น มีห้องน้ำนะ เนาะเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้หนาว
สำหรับที่กางเต็นท์ที่บ่าวแจ็คนอนเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับบ่าวแจ็คบ่ได้โทรจองนะครับอ่าบ่าวแจ็คขับรถมากับเพื่อนๆเนาะมาถึงตอนกลางคืนนะครับประมาณสัก อ่าสองทุ่มได้มั้งครับ อ่าทางเจ้าของที่เขาจะมีป้ายติดอยู่ตรงข้างถนนนะครับเราสามารถมาถึงที่แล้วปุ๊บเนี่ยเราโทรติดต่อเขาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอ่าเจ้าหน้าที่เจ้าของเขาจะมาเปิดไฟมาเปิดไฟห้องน้ำมาเปิดปั๊มน้ำให้เราเลยนะครับ สำหรับอ่ากางเต็นท์นะครับเปิ้ลก็คิดหัวละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับท่านผู้ชมไม่แพงเลยนะครับมีไฟให้เราใช้ด้วยคุ้มขนาดกับบรรยากาศจุดมุมที่บ่าวแจ็คอยู่นี่นะเป็นมุมที่ดูวิวได้สวยงามมากๆเลยนะครับ บริเวณตรงเขาอะครับท่านผู้ชมมันยังมีหมอกเนาะทำให้เรามองเห็นวิวบ่ชัดนะแต่มันก็ฟีลดีขนาดบรรยากาศมันก็ดูดีนะอากาศมันนี่นะเย็นออกมาสัมผัสตัวเราได้สบายสบายเลยนะครับ กับวิวกับบรรยากาศตรงนี้นะครับแดดก็กำลังสาดส่องมาตามหมู่บ้านตรงเนี้ยครับมันมองแล้วดูสวยงาม
อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คก็จะเก็บเต็นท์กันเนาะ เก็บเต็นท์เพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับท่านผู้ชม จะเดินทางไปที่แม่กำปองที่เจียงใหม่อะครับ ไป เอ่อ จะไปกางเต็นท์นอนที่นู่นอีกหนึ่งคืนนะครับ สำหรับการเดินทางจากที่นี่นะครับ จาก อ่า ภูลังกาจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ไปที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ที่จะไปกางเต็นท์นะก็ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงอะครับท่านผู้ชม ประมาณ สี่ ชั่วโมง สิบเก้า นาทีเนาะ ระยะ ระยะทางนะครับ ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรครับ ไปถึงหมู่บ้านแม่กำปองอะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปของบ่าวแจ๊คนะครับ อ่า บางท่านเนาะมาเนาะมาเที่ยวนะ บ่อยากกางเต็นท์เนาะ แถวนี้นะครับ หมู่บ้านตรงนี้เพิ่นก็มีรีสอร์ทให้พักเนาะ มีห้องเช่าให้พักเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สามารถมาเลือกหามาเลือกเช่าได้เลยนะครับ สำหรับพวกบ่าวแจ๊คนี้นะครับ มานะครับ นำทางโดย จี พี เอส นะครับ จี พี เอส นำทางให้พวกเรามาถึงที่นี่นะครับบางครั้ง จี พี เอส ก็พาเราไปถนนที่ไม่ดีนะครับ ไปถนนหนทางที่ลำบากลำบากเราก็ไปนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี จี พี เอส เราก็มาไม่ถูกใช่ไหมครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะเราต้องทำใจกับ จี พี เอส นะครับ เต็นท์นี้ก็คือเต็นท์ของบ่าวจุ้ยนะครับ ไบเกอร์พัทยานะครับ ขับมาเดี่ยวเหมือนบ่าวแจ็คนี่แหละครับ ไม่มีคนซ้อนนะครับ ไม่มีคนซ้อนใช่ไหม สนุกครับสนุกนี่ <laughs> เก็บผ้าเก็บผ้าเร็วๆ เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางแล้ว และตรงนู้นก็คือบ่าวสมานครับ กับสาวลินนะครับ อยู่เต็นท์ตรงนู้นนะครับ ครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็ถึงเวลานะครับ เอาโดรนบินโดรนลงครับ เอาโดรนมาเก็บแล้วครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแจ็คบินโดรนนานไปเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามาทั้งทีเนาะก็พยายามอยากจะเก็บภาพให้มันได้เยอะๆครับท่านผู้ชม บางทีท่านผู้ชมบอกว่า เอ๊ะ ทำไมบ่าวแจ็คมันบินโดรนนานๆเนาะ คือจุดประสงค์บ่าวแจ็คมาแล้วเนาะ นานๆเรามาทีหนึ่ง ปีหนึ่งเรามาทีหนึ่ง เราก็ต้องการอยากจะเก็บภาพให้มันสวยๆ มันเยอะๆอะครับ อืม ไปะ เอาบิน เอาโดรนลง เอาโดรนลง <laughs> กำลังบินเพลินเลย ทยอยทยอยเก็บ ต่างคนต่างเก็บ
อันนี้รอคนเดียวเลยใช่ไหม
รอ รอเจ้าจุ้ยคนเดียว ตอนนี้เหลือเจ้าจุ้ย คนอื่นเขาเก็บหมดตั้งนานแล้ว เขาเก็บเสร็จตั้งนานแล้ว
ใช่สิ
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 ร้านเดียวยังยังยังใส่ชุดนอนอยู่เลยอ่ะ เออ ดูดิ คนอื่นเขานั่งคอยอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ ท่านผู้ชมนะ ติดคำว่า ติดคำว่าท่านผู้ชมอีกนะ อืม
เซนสามว่าไงครับ ขอเสียงหน่อย
โอ้ยหน้าด้านพอพี่
<laughs> ตอนนี้เวลา บ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้พวกบ่าวแจ็คเนี่ยจะไปแม่คำปองนะครับ แม่กำปอง ไปแบบอ่าหน้าร้อนๆนี่แหละครับท่านผู้ชม เหงื่อมันแตกดีครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวช่วงหน้าร้อนนะเนาะ ปีหนึ่งเราก็ลองมา หาประสบการณ์แบบร้อนๆสุดๆอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ไบเกอร์จะต้องแบบอ่าสัมผัสทุกทุก ทุกอะไรอะอิริยาบถทุกสภาพอากาศเนาะ มันถึงจะแข็งแกร่ง
สำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนอะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แม่กำปองนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันนะครับที่แม่กำปองจังหวัดเจียงใหม่